ครับเป็น5-9แล้ว สระบุรีจะได้เสิร์ฟเข้าไปสุภชัยศรีเล คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศสระบุรียังตามอยู่ครับลูกนี้เสิร์ฟสวยแต่ว่าทางด้านของชะอำนั้นตั้งได้สาดกลับมาให้สุภชัยกฤษณพงศ์สุภชัยขึ้นนะครับลูกนี้ตบเข้าไปจะกดเจนไกลหรือเปล่าแต่ทางด้านของชะอำนะครับสาดกลับมาแดนหลังแต่ว่าทางด้านของสุภชัยตั้งได้สุภชัยต้องเสิร์ฟแดนหลังครับยังตละ ชะอำยังเหนียวอยู่นะครับสาดกลับมาลูกนี้ออกครับมา สระบุรีตามมาเป็น6-9 6-9 15 แต้มก็จะเปลี่ยนข้างทันทีครับ เพราะว่าถ้าครบ5แต้มอะไร2ข้างรวมกันเป็น15เอา5หาร
สนุกมาก
สระบุรีนั้นก็จะได้เสิร์ฟจากแดนหลังโดยสุภชัยศรีเล
เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
สุภชัยศรีเลเสิร์ฟเข้ามาแล้วก็ตัดเข้ามากลับมาลัทธิพงศ์ตุติโยนเข้ามากิษณพงศ์ตั้ง ทางด้านกิษณพงศ์ตั้งกลับมาขึ้นไปยังไม่ปรากฏว่าทางด้านของสุภชัยกลับมากฤษณพงศ์กลับมาสุภชัยโอ้โหนี่มา ไม่มีการเผื่อเลยนะลูกนี้สาดบอลออกไปข้างสนาม เทศบาลเมืองชะอำนำไป10-6
ชะอำขึ้นนำอยู่
ก็ดูหน้าของสุภชัยดูท่าจะตาแต่เหมือนกันนะลูกนี้เสิร์ฟเข้าไปแล้วก็กิษณพงศ์ขาตายครับยืนเอายังไม่ทันแล้วนะครับดูลักษณะของกิษณพงศ์ยืนเนี่ยเหมือนกับมองอะไรตายอยากเหมือนกับมองหน้ากันแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างตามไป11-6แต่บาเมืองจามเสิร์ฟตัดใส่เข้าไปสุภชัยศรีเลกิษณพงศ์ตั้งแน่ขึ้นไปแล้วเกิดความไม่มั่นใจแล้วครับ พอเล่นมาเนี่ยเริ่มท้อแท้ เริ่มจะมองสนาม ความกระปี้กระเป๋าลดลงนะครับลูกนี้เสิร์ฟอัดเข้าไปอันนี้แหละครับพอพลิกเน็ตกลับไปมาพอเสิร์ฟกลับไปนี่ ชัชวาลวัดวิเศษ13-6